ฮัลโหลชุกี้ลูสเตอตัวเบลเลยอยากเข้าม้อไหม <laughs> <laughs> ล้อเล่นนะคะไก่ตัวน,นี้เป็นไก่ตัวผู้ค่ะแต่ก็คือไม่ได้ทำอะไรแล้วนะคะคือเลี้ยงไว้เฉยเฉยก็ไม่รูเ้เลี้ยงไว้ทำอะไรเหมือนกันค่ะคือไม่ได้ไข่ไม่ได้อะไรเลยเบลเลยจริงๆใครอยากได้ก็อยากจะให้ฟรีเหมือนกันนะคะใครที่ต้องการไก่ตัวผู้ก็มาเอาไปได้เลยนะคะนี่คุ้เคยมาก สวัสดีค่ะสไปฟาร์มแดนจิงโจนะคะเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปสัมผัสวิถีชีวิตค้นฟาร์มของประเทศออสเตรเลียกันนะคะวันนี้เขาจะมีการทำเนื้อแรมกันค่ะเพื่อนบ้านก็จะมาช่วยเรานะคะแต่โดยปกติก็คือแดดี้ของเราก็จะทำคนเดียวแต่วันนี้คือทำสีตัวค่ะก็เลยต้องมีผู้ช่วยค่ะเดี๋ยววันนี้จะ พาทุกคนไปดูนะคะว่าเขาทําแตกต่างจากบ้านเราไหมเพราะว่าปกติบ้านเราก็จะทําเนื้อหมูกันนะคะที่เห็นอยู่นี่ก็คือแกะที่เราตัดขมกันแล้วนะคะก็จะปล่อยไว้แถวแถวเช็ดนะคะ the, good, the, the tray that is a plastic paper? t s paper. Never. The information I go with made the <sighs> Ow, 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 ow I mean, I'm careful baby, please. Ow, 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 ow. I don't know why you have to do a different from last time. It's normally we don't need a tray. อันนั้นคกลุมที่เราจะใส่แกะไว้นะคะวันนี้เราจะทำแกะสี่ตัวค่ะ mm hmm. uh. Segreens is be DE for for room Champion l� could cool 5 Gy you good for the meat. Got about cool rooms. And this The only one with the meet meet เดี๋ยวจะเอาแกะมาใส่ในนี้นะคะคนบางคนอยากเข้าไปมันมันหนาวชื่อโค่อยากรู้อยากเห็นหมดทุกอย่างเลยเดี๋ยวจะเอาแกะไปแขวนไว้ในนั้นนะคะเอวี่เต็าเอวนาว not ewy dirty You doubt it, Firewee. Hi, baby! Mm -hmm. Hi, baby! Hello oh. this is big. Huh? Ah. This oh, okay. Yeah, that one's a big one. It's, it's nearly a mm -hmm. green one tonight. How on? เออีกตัวหนึ่งนะคะจับไปแล้วอันนี้ที่เขาทำแล้วเขาแท็กใส่ถุงไว้นะควาคแท็ใส่งใ,ใส่ใสมเดี๋ยวไปดูตรงที่ทำงกันนะ ไม่ดูไม่เฉยนะคไม่ได้มาช่วยเะามีนที่มาดำเินการค่ะไม่ได้ช่วยดู

Uh, That's Jack's dog, they're Not my dog. My My dog's way too fat. No. What oh, are you talking about, me? You're Just not fat. Oh, you're not fat. <laughs> you lift it up a bit. Lift it up. That's it. ไม่ซื้อโรงแรมนะฮะบ้านเราก็เราซื้อ ý thức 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 ý แบบเหนเหนเลยค่ะว่ามีความเป็นสายสายในบ้านเราไหมบ้านเราเขาจะทำสดๆเนาะแต่ที่เขาจะความไม่ต่อเวลาสมันคืวันจะมาทัดเปนทีนี่ะมาัดเป็นทีัดจัเล็น้อดะ too n i t t l e h o too big you're not gonna cut it again no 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 Why? that before be this roast. Pardon? Roast. Probably four. Oh. Yeah. เห็นแกะตัวผู้ตัวนั้นไหมคะช่วงนี้จะเป็นช่วงระยะเวลาที่เอาแกะตัวผู้เข้าฝูงคะ่ะเป็นช่วงระยะเวลาผสมพันธุ์เดี๋ยวยังไงคลิปนี้อขอลาทุกคนไปแล้วนะคะสวัสดีคะ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคะ่ะ